สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครยังต้องติดตามกันใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เจอสภาพอากาศปิดนะคะ ฝุ่นแช่แล้วก็สะสมด้วยยิ่งทำให้เกิดสภาวะฝุ่นเนี่ยอยู่ในอากาศกันมากขึ้นนะคะ และอีกปัจจัยหลักนะคะที่พบนั่นก็คือค่า hotspot หรือว่าจุดความร้อนในพื้นที่รอบกรุงเทพมหานคร ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 9 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ พบว่ามีค่าความร้อนเนี่ยเพิ่มพุ่งขึ้นมาถึง 107% เลยนะคะ แล้วก็เจอจุดความร้อนกันมากกว่า 1,000 จุดค่ะ ซึ่งมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าทำไมตอนนี้ฝุ่นเริ่มเพิ่มขึ้นนะว่าแรกเลยสภาพอากาศแน่นอนสภาพอากาศปิดกดแล้วก็มันมีลมสองปะทะกันก็คือลมจากตะวันออกเฉียงเหนือกับลมใต้ปะทะกันตรงกรุงเทพพอดีทำให้ฝุ่นมันก็ตกอยู่แถวนี้ นั่นเรื่องหนึ่งคือสภาพอากาศมันจะเห็นว่าสภาพอากาศถามว่ารู้ได้ไงก็เพราะว่าไม่ได้เกิดแค่กรุงเทพอย่างเดียวเกิดทุกแห่งเลยใช่ไหม แล้วก็ในช่วงแม้กระทั่งในช่วง ปีใหม่ที่ผ่านมานะเป็นช่วงที่รถน้อย แต่ว่าฝุ่นบางวันก็เยอะแต่ว่าไม่ได้มาจากฝุ่นจากรถอย่างเดียวไปเลือกอากาศที่กดลงด้วย อันที่สองที่เราเห็นคือเราเห็น hot spot หรือจุดที่เผาไหม้เนี่ยรอบกรุงเทพเยอะขึ้น นั่นก็เห็นได้ว่าปกติปีที่แล้วในช่วง 1-9 มกราเนี่ยมีประมาณ500 จุด อย่างปีนี้ขึ้นไป1,000 กว่าจุดละเพิ่มขึ้นประมาณ 107% อันนี้ก็เห็นว่าเริ่มมีการเผาและนี่มันไม่ได้รับของเพื่อนบ้านนะที่อยู่ข้างๆก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดฝุ่นแล้วพัดเข้ามาในกรุงเทพ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ดูร่วมกันนะทั้งแต่เวรัฐบาลเองก็พยายามนะเห็นท่านนายกเองก็คุยกับท่านผว.สูงสุด แล้วบอกว่าในต่างประเทศก็สำคัญก็คงจะต้องร่วมมือกัน ปีนี้เป็นปีที่ดีอย่างหนึ่งคือเราเปลี่ยนน้ำมันดีเซลเป็นยูโร 5 เพราะฉะนั้นจริงแล้วก็อาจจะทำให้ไอเสียรถยนต์เนี่ยน่าจะมีความสะอาดขึ้นประมาณ 15% เรื่องปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยถ้ามองมุมหนึ่งเนี่ย มันเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจด้วย เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการกำเนิดฝุ่นมันมาจากเป็นทางเลือกที่เศรษฐกิจเช่นการเผาอาจจะเป็นวิธีที่ถูกที่สุดเพราะเกษตรกรเนี่ยก็รายได้น้อยอยู่แล้วใช่ไหมถ้าจะให้เขากำจัดฟางด้วยวิธีอื่น ก็อาจจะต้องมีการช่วยเขาอย่างของกทมเองเราซื้อเครื่องอัดฟางให้เกษตรกรใช้ฟรีเลย ไม่ต้องเสียตังค์ก็ทำให้เขาลดต้นทุนในการอัดฟางอย่าไปเผาอัดเอาไปขายถ้าคุณต้องมองให้รอบด้านมันเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่ยิ่งหย่อนไปกับปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยแหละ